สวัสดีครับน้องชายโอ้โห
70,000ครับ
เหมือนดูเหมือน
เกือบตายเหมือนเดิม
ดูเหมือนเกมมันง่ายแต่ว่าเป็นเพราะอะไรดูเหมือนไม่เหนื่อยเลยวันนี้
ลูกเขา เกมยาวเลย
แต่ว่ามันเหนื่อยหรือว่ายังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ก็ ผมนึกว่าจะเกมสั้นนะครับ นึกว่าขาเขาจะอยู่
แล้วเราคือเรากะมาวางเกมมาเตะขาเตะขาอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ยาวเกมยาวเหนื่อยเลยทีนะ
มาถ่ายรูปพี่อ้อนหน่อยนี่
อ๋อตั้งใจจะไปเกมสั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่กลายเป็นเกมยาวก็เหนื่อยกว่าเดิม
เขามาสู้เขายกสี่ปกติพี่เขาไม่สู้เขา
เราทำพอคู่สู้เขาตอนนั้นเราเหนื่อยเลยตอนรู้สึกไงตอนเขาพี่เขาสู้เขา
ครับ ก็หายใจไม่ค่อยทันเท่าไหร่
เขาพยายามจะเดิน
เรายืนด้วยลูกแข็งแรงครับ
แล้วเราคิดว่าเราหยุดพี่เขาด้วยอาวุธไหนครับ
ต่อยลำตัวครับเตะขาด้วยนะครับ
ลูกเตะขาต่อยลำตัวครับ
พี่แชมป์ยืนข้างๆหน่อยได้ไหม
แชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่แชมป์วันนี้ดูเหมือนง่ายกว่าที่คิดไหมหรือว่ายังไงครับพี่
ยัง ติดเล่นติดโชว์อยู่ครับ ครับผมมีศอกกลับอะไรโอ้โห
เดี๋ยว
เลยถ้าหลวมมาก็กลัวพลาดครับ
แต่ว่า อาวุธแบบนี้ถ้าชาวต่างชาตินี่ชอบแน่ใช่ไหม
ชอบอยู่ครับ แต่ว่า อันนี้ราคาไม่มีไหน
<laughs>
ราคาห่างแล้วมันเหลืออยู่8 รองอะครับน่ากลัวครับผมแก้ไขกันไปใหม่ครับ
แล้วพี่แชมป์ก็คิดมองว่าวันนี้อาวุธของน้องที่ชนะคู่ต่อสู้ได้
ก็หยุดไป 2-3 เดือนนะครับ ก็เลยยังปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยครับครับผม
ตรงไหนบ้างครับพี่แชมป์
ก็ยังหลวมอะครับ หลวมต้องต่อยดุกว่านี้หน่อยครับ
อ๋อต้องวันนี
ครับผมต้องออกเป็นชุดเป็นชุดค้รับ
น้องก็มาดูพอสมควรว่ายังไม่ดีพอ
ยังไม่ดีพอครับ
อ๋อต้องปรับปรุงแก้ไขไป
ครับต้อง เร็วกว่านี้ครับ
แล้วอาวุธของคู่ต่อสู้ครับที่สร้างความกดดันมีบ้างไหมครับ
ก็ มีคือเขายาวด้วย ยาวและเห็นยกแล้วเห็นครับ ก็กลัวเวลาเราหลวมกลัวบวกกลัวอะไรครับ
ก็อย่างที่พี่แชมป์บอกเลยว่าลูกศอกกลับลูกอะไรกลัวหลวม
ครับผม ครับผม
น้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่กันแน่แบบ ชอบสุดๆเลยตอนนี้เอาอัปเดตตอนนี้เลย
117เนี่ยครับ
17นี่ตึงแล้วไหม
117
ตึงมากครับ
โอ้แสดงว่าใหญ่ใหญ่ขึ้นไหม
104 โลครับ หยุดไปนานเลยครับน้ำหนักนะ
เป็นคนที่ลดน้ำหนักยากครับ เป็นคนลดน้ำหนักยากหน่อยครับ ครับผม
แต่ตอนนี้คือ17ต่ำสุดละไม่ต่ำกว่านี้ก่อนตอนนี้นะ
<laughs> ครับผม แล้วแต่ตัวเด็กด้วยครับ เรื่องน้ำหนักครับ
อาชีพเท่าไหร่มีไหมพี่หรือว่า
70,000ครับ
70,000
ครับ
จากใครบ้าง
ก็มีพี่ยุทธสุราชแล้วก็พี่วัชรชัย แล้วก็พี่เจี๊ยบพี่มีแน่ แล้วก็ท่านสจครับ
พอทราบยังครับว่าไฟต์หน้าเจอกับ
ยังครับยังไม่รู้ครับ ครับผม แล้วแต่ท่านโปรโมเตอร์เลยครับ ครับผม
ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ